สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการเรียนดนตรีไทยในเครื่องมือซออู้เช่นเดิมนะครับ รายการเรียนดนตรีไทยนี้ก็เป็นรายการที่จัดทำขึ้นเพื่อสอนแนะนำแล้วก็เป็นสื่อในการที่ผู้ที่สนใจแล้วก็รักในดนตรีไทยเนี่ยจะได้นำไปพัฒนาและฝึกต่อนะครับ เป็น เทคนิคการสีซออู้นะครับให้มีเสียงไพเราะแล้วก็เป็นการ สีซออู้ในทำนองเพลงต่างๆนะครับตามแบบฉบับของซออู้นะครับเพื่อให้ท่านที่เรียนนะครับหรือว่าท่านที่สนใจเนี่ยได้นำไปฝึกฝนต่อเพื่อที่จะเป็นการร่วมกันอนุรักษ์ดนตรีไทยของเรานะครับให้ยืนยงต่อไปในอนาคตนะครับ และสำหรับในครั้งนี้นะครับก็จะมีการแนะนำเทคนิคนะครับวิธีการรวมไปถึงการนั่งนะครับที่ถูกต้องในการสีซออู้ว่านั่งอย่างไรนั่งได้กี่แบบแล้วก็มีวิธีการจับซออย่างไรให้สวยงามนะครับรวมทั้งลักษณะของเสียงที่ดีของซออู้ที่ออกมานะครับว่าจะต้องมีเสียงของซอเนี่ยที่มีลักษณะอย่างไรคันชักซอระเบียบวิธีการหรือขนบธรรมเนียมต่างๆในการสีซอเนี่ยซออู้เนี่ยนะครับมีอย่างไรเนี่ยก็จะได้แนะนำแล้วก็ ส่งเสริมให้ท่านที่ฝึกอยู่แล้วเนี่ยครับให้ มีความชำนาญมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นข้อฝึกนะครับให้สีซอได้ท่านั่งที่สวยงามนะครับเวลาไปแสดงหรือว่านั่งสีอยู่ที่บ้านนะครับก็จะสามารถ นั่งได้อย่างถูกต้องแล้วก็สีได้ มีเสียงออกมาอย่างไพเราะนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็จะต้องมาดูกันนะครับในถึงเรื่องของท่านั่งก่อนนะครับคือเนื่องจากว่าในดนตรีไทยของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์นะครับหรือว่าเป็นแบบฉบับเลยก็ว่าได้นะครับว่า จะต้องเป็นการนั่งพับเพียบนะครับให้เรียบร้อยนะครับตามแบบฉบับแล้วก็เอกลักษณ์ของดนตรีไทยนะครับเพราะฉะนั้น เลี่ยงไม่ได้เลยสำหรับนักดนตรีไทยนะครับหรือผู้ที่เริ่มเรียนเนี่ยก็จะต้อง ทำการนั่งให้ถูกต้องเสียก่อนนะครับอันดับแรกเลยจะขอแนะนำวิธีการนั่งนะครับแบบเป็นทางการหรือว่าที่เรานั่งพับเพียบกันนะครับก็คือเราจะนั่งพับเพียบนะครับไปทางซ้ายมือของตนเองนะครับมีหลายท่านสงสัยว่าถ้าเราจะพับเพียบไปทางขวามือได้หรือไม่จะลองสาธิตให้ดูนะครับ ทีนี้ถ้าเรานั่งทางพับเพียบไปทางขวามือนะฮะเวลาเราสีซอนะฮะสีซอตัวสรีระของซอเนี่ยมันต้องเข้าทางซ้ายใช่ไหมฮะตัวเราก็จะเบี้ยวหรือเอียงลักษณะแบบนี้เป็นต้นคือผิดนะฮะเพราะว่าเวลาเราสีไปแล้ว นะตัวเราก็จะเอียงและพอสีเพลงไปยาวๆไปเรื่อยๆตัวเราก็จะยิ่งเอนไปอีกแบบนี้มันก็จะทำให้เราดูไม่สวยแล้วก็เมื่อยนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการพับเพียบนั่งสีซออู้ที่ถูกต้องนะครับก็จะต้องพับเพียบจาก ไปทางซ้ายมือของตนเองนะครับลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็คือเราก็จะต้องนั่งพับเพียบไปทางซ้ายมือของตนเอง นะฮะทีนี้เวลานั่งพอเราเพียบมาทางซ้ายมือแล้วหลายท่านจะเอาเข่าขวามาทับขาซ้ายแบบนี้ อย่างนี้ก็จะเหน็บ กินหรือจะเมื่อย นะฮะเพราะว่าขาซ้ายเนี่ยเราถูกทับอยู่ขาจะทับกัน แบบนี้ใช้ไม่ได้นะฮะเวลาเรานั่งสีซอที่ถูกต้องนะฮะถึงเราพับเพียบมาทางซ้ายมือก็จริงเราก็จะต้องไม่ทับขากันเองนะฮะก็คือหมายความว่าเราก็จะนั่งเอา ขาข้างขวานะฮะ วางไป บนฝ่าเท้าแบบนี้เลยจะไม่ทับขากัน นะฮะจะไม่ทับขากันแล้วก็เก็บปลายเท้าให้เรียบร้อยนะฮะดูนะฮะเราจะเอาขาเอาทางช่วงต้นขาขวาเนี่ยวาง ไว้ตรง เท้าข้างซ้ายนะครับมันจะไม่ทับขากันแบบนี้อย่างนี้เรียกว่าการนั่งทับขาแบบนี้จะเมื่อยเข้าไปใหญ่เลยนะฮะถึงแม้ว่าเราจะนั่งถูกที่ก็ตามคือพับเพียบไปทางซ้ายอันนี้ก็เมื่อยเหมือนกันนะฮะวิธีการคือต้องไม่นั่งทับขาตนเองนะฮะก็นั่งแล้วก็เก็บปลายเท้าขวาให้เรียบร้อยนะครับตาม สรีระของเรานะฮะเท้าขวาปลายเท้าขวานะฮะในนักดนตรีไทยที่เล่นก็จะไม่กระดกหรือยื่นออกไปจนเกินงามลักษณะแบบนี้นะฮะอย่างนี้ก็ไม่ได้อย่างนี้ก็จะเป็นการยื่นเท้าออกไป ไม่สวยงามนะครับเวลาไปนั่งเล่นรวมวงกับครูผู้ใหญ่หรือว่าไปนั่งเล่นกับใครที่ร่วมวงถ้านั่งแบบนี้ก็จะถือว่าเป็นการไม่สุภาพอันนี้ก็คือเป็นขนบของดนตรีไทยนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมเรื่องของมารยาทไทยด้วยนะครับเวลาเรานั่งพับเพียบแล้วเราจะต้องเก็บปลายเท้าขวาให้เรียบร้อยให้ซ่อนลักษณะแบบนี้เวลาเรานั่งก็จะดูสวยงามหรือถ้ามีเพื่อนร่วมวงเล่นเครื่องอื่นด้วยหรือเล่นซอเหมือนกันหรือเล่นจะเข้เล่นขิมเล่นระนาดก็จะดู เรียบร้อยดูไม่ ดูไม่เป็นที่ ว่าเอ้ยนั่งไม่เรียบร้อยเลยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มจากการนั่งที่ถูกต้องก่อนเพราะฉะนั้นผู้ที่ฝึกใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของความเมื่อยนะครับแต่พอเรานั่งไปนานๆนั่งไปจนชินเนี่ย พอเรานั่งถึงเวลาสีซอเรานั่งปุ๊บเราก็จะทำโดยอัตโนมัติเลยนะฮะ โดยสัญชาตญาณเลยว่าต้องนั่งสีซอให้เรียบร้อยนะครับดูผ้านุ่งหรือว่า จงกระเบนให้เรียบร้อยบางท่านนั่งถูกแต่ผ้านุ่ง เลิกขึ้นมาลักษณะแบบนี้อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับอย่างนี้ก็ไม่สวยงามนะครับก็ต้องให้คลุมเข่าแล้วก็ให้ดูเรียบร้อยทุกครั้งเวลาเรานั่งสีซอนะครับนี่ก็คือเป็นขนบธรรมเนียมแล้วก็มารยาทไทยด้วยนะครับให้ดูสวยงามนะครับตามแบบฉบับของ มารยาทไทยนะครับทีนี้พอเรานั่งสีซอได้แล้วตัวของเรานะครับตัวของเราก็ต้องตั้งตรง นะครับตัวตั้งตรงไม่นั่งหลังโก่งหรือหลังงอลักษณะแบบนี้ นะฮะตัวก็จะไม่สวยเลยแบบนี้จะไม่สวยเลยนะฮะซึ่งการนั่งแบบนี้มักจะเป็นท่านั่งของ คนที่นั่งพับเพียบโดยทั่วๆไปนะครับนั่งพับเพียบโดยทั่วๆไปว่า เวลาเรานั่งพอเราเมื่อยเราก็จะหลังโกงโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับอย่างนี้ก็จะเสียบุคลิกภาพมากไม่สวยนะเวลานั่งเล่นดนตรีไทยก็ต้องดูสง่างามดูอกผายไหล่ผึ่งดูแล้วสวยงามนะครับก็ต้องนั่งหลังตรงนะฮะนั่งหลังตรงแต่ไม่ได้แอนอย่างนี้นะฮะอย่างนี้คือนั่งหลังแอนอย่างนี้ก็ไม่ได้อย่างนี้แอนก็คือไม่สวยงามก็เกินพอดีไปและอีกอย่างมันก็จะทำให้เราเมื่อยมากไปกว่าเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นก็นั่งหลังตัวตรงธรรมดาให้ตัวตรงตั้งตรงธรรมดานะครับ ลักษณะของซอนะครับเวลาก่อนที่ เราจะเล่นนะฮะจริงๆแล้วจะต้องวางไว้ทางซ้ายมือของเราลักษณะแบบนี้ นะฮะวางไว้ทางซ้ายมือนะฮะให้ลองนึกภาพว่าเวลาเราไปนั่งร่วมวงกับคนอื่นนะครับเวลานั่งร่วมวงกับคนอื่นเนี่ยก็จะมีนักดนตรีท่านอื่นเนี่ยมาอยู่ในวงของเราอ่ะเต็มไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นระนาดเอกระนาดทุ้มจะเข้ซอด้วงซออู้หรืออะไรหรือกระทั่งซออู้เหมือนกันหรือเครื่องกำกับจังหวะหรือขลุ่ยหรืออะไรเนี่ยนั่งกับเราหมดเลยเนี่ย ซอของเราก็จะต้องพร้อมอยู่ที่ทาง ซ้ายมือของเราโดยเฉพาะเวลาเราไปเล่นวงมหาดุริยางค์นะฮะ ในวงมหาดุริยางค์เนี่ยก็จะ ใช้การวางซอไว้ทางซ้ายมือเนื่องจากว่า เวลาผู้กำกับวงหรือผู้ควบคุมวงหรือ คนที่ให้สัญญาณหรือจังหวะในการเล่นเนี่ยเขาก็จะดูว่าซอเราวางพร้อมแล้วหรือยังเพราะลองคิดภาพนะครับว่าถ้าเกิดเราต่างคนต่างวางคนละข้างเดี๋ยวซ้ายมั่งขวามั่งเวลาเราเอื้อมไปหยิบขึ้นมาเพื่อที่จะมาเล่น สมมุติว่าเราวางทางซ้ายเพื่อนวางทางขวามันก็หยิบกันคนละทีสองทีหันไม่เหมือนกันอย่างนี้ก็ไม่สวยงามนะครับในวงดนตรีไทยหรือการบรรเลงดนตรีไทยเนี่ยนอกจากจะไพเราะแล้วยังต้องคำนึงถึงเอกลักษณ์แล้วก็ความสวยงามอันเป็นแบบฉบับที่ดีของมารยาทไทยที่สืบต่อกันมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นซอเนี่ยก็ต้องเอาวางไว้ทางซ้ายมือ ข้อที่2มันสะดวกเพราะหยิบขึ้นมาแล้วเราสามารถ วางหรือ กำหนดหรือตำแหน่งของซอได้ทันทีเลยนะครับถ้าเราเอาไปวางขวามือดูนะฮะถ้าเราเอาไปวางขวามือเราก็ต้องหยิบซอแล้วก็จะมาเปลี่ยนมือแล้วก็ต้องเอามาวางมันก็จะดูไม่สวยงามดูยุ่งเหยิงไปอีกนะฮะแต่ถ้าเราวางซ้ายมือเนี่ยเราหยิบซอด้วยมือซ้ายปุ๊บเรามาสามารถมาประทับที่ ตำแหน่งของซอพร้อมที่จะเล่นได้เลยนะครับนี่ก็เป็นการนั่ง การสีซอที่สวยงามนะครับอีกอันนึงที่อยากจะแนะนำก็คือว่าเมื่อเรานั่งสีซอไปแล้วสายตานะครับสายตาคือเนื่องจากว่าซอเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ ไม่เหมือนเครื่องดนตรีอื่นๆที่อย่างเช่นจะเข้เนี่ยก็จะต้อง ก้มดูการดีดหรือขิมหรือต้องต้มดูการตีแต่ซออู้หรือแม้กระทั่งซอด้วงหรือซอสามสายก็แล้วแต่เนี่ยเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือสายตาเราสามารถ ติดต่อหรือสื่อสารกับผู้ชมดนตรีไทยได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเล่น ถ้าเกิดท่านไหนที่ยังไม่ชำนาญในการขึ้นเวทีก็อาจจะมองไกลๆไปเลยถ้ามองให้ไกลๆไปเลยแบบว่าไม่ต้องสบหรือโฟกัสสายตาที่ใดนะคะก็ มองไปไกลๆเลยเพื่อให้เราดูมีความสง่างามมากขึ้นหรือ ท่านที่อาจจะ มีความชินกับเวทีแล้วหรือขึ้นเวทีด้วยความ ชำนาญแล้วก็อาจจะหันไปสบตากับ ผู้ฟังหรือผู้ชมได้นะครับแต่เราจะไม่นั่งก้มหน้านะครับที่เราจะไม่ปฏิบัติเลยก็คือเราจะไม่นั่งก้มหน้าลักษณะแบบนี้นะครับคือบางคนสีซอไปนะฮะแล้วก็ก้มหน้าไป ดูว่าคันชักถูกไหมอะไรอย่างนี้ไม่เอานะครับคือก้มหน้าไปสีไปแบบนี้ไม่ดีนะครับไม่สวยงามไม่ถูกต้องนะฮะวิธีการก็คือมองตรงไปนะครับให้มองไปไกลๆเพื่อให้ระดับสายตาเราเนี่ยไม่ไปอยู่ที่ที่หนึ่งหรืออาจจะมีชำเลืองมาสบตากับผู้ฟังบ้างก็ได้เล็กน้อยนะครับทีนี้ อีกอันนึงเวลาเราสีซอไปมากๆเราต้อง สีซอไป เพลงบางเพลงเนี่ยอาจจะนานเช่นมีการรับร้องมีในเรื่องของบทร้องเข้ามาและเป็นช่วงจังหวะที่เราต้องหยุดนะครับเราต้องหยุดบรรเลงเพื่อให้เขาร้องวิธีการคือในระหว่างสีนะฮะในระหว่างสมมติเราสีอย่างเขมรไซโยกอยู่นะฮะสมมติเราสีเขมรไซโยกอยู่ แล้วท่อนต่อไปเนี่ยเขาก็จะรับร้องแล้วก็ร้องบทไปทีนี้เวลาเราสีเสร็จนะฮะถ้าเรามีบทร้องรับเนี่ยเราไม่ต้องเก็บคันชักซอขึ้นมาไว้อย่างนี้ ถ้าในระหว่างเล่นนะฮะการเก็บคันชักซอขึ้นมาแบบนี้คือเล่นจบเพลงแล้วเรียบร้อยถึงจะทำปฏิบัติแบบนี้แต่ถ้าในระหว่างที่เล่นมีการรับร้องหรือยังไม่จบเพลงให้เราพอเรา จบคันชักซอเข้าแล้วเนี่ยนะครับเราก็ standby หรือพร้อมด้วยการ ประคองไว้นะครับประคองคันชักเอาไว้ไม่ปล่อยให้ทิ้งแบบนี้ละเกะละกะแบบนี้ไม่สวยงามนะครับอันนี้เป็น ทริคเล็กๆน้อยๆเลยสำหรับนักดนตรีไทยหรือนักสีซอนะครับเพราะบางท่านเนี่ยเห็นว่าท่อนนี้ไม่ได้เล่นหรือมีรับร้องอยู่กับปล่อยคันชักซอเลยทีนี้คันชักซอเนี่ยถ้ามันตกลักษณะแบบนี้มันดูไม่สวยงาม นะฮะดูไม่สวยงามดูไม่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นหรือเรารอบทร้องหรือแม้กระทั่งลูกล้อลูกขัดที่เป็นจังหวะที่เราต้องรอเครื่องอื่นเล่นก่อนเช่นเราต้องรอเล่นต่อจากซอด้วงอย่างเงี้ยให้เราประคองไว้ประคองคันชักไว้เพื่อที่เราจะพร้อมในการสีทันทีเลยพอเวลาเครื่องนำนะฮะเล่นบรรเลงเสร็จแล้วก็เราก็สามารถต่อได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องประคองคันชักเอาไว้ให้พร้อมเสมอ นะครับให้พร้อมเสมอไม่ปล่อยหรือ เก็บ ไว้อย่างนี้แล้วพอจะเล่นทีก็ดึงออกมาทีอีกอย่างนี้ถ้าเก็บอย่างนี้แปลว่าบรรเลงจบแล้วแต่ถ้าอยู่ในระหว่างเพลงหรือการบรรเลงเราก็ต้องประคองซอเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับเหมือนกันสมมุติว่าเราเล่นจบแล้วสมมุติเราเล่นจบสมมุติเราจบคันชักเข้า นะฮะจบคันชักเข้าอย่างนี้นะก็ ในธรรมเนียมของดนตรีไทยเนี่ยก็จะต้องมีการ กล่าวลาก็คือการสวัสดีนะฮะเราก็จะไม่ปฏิบัติแบบนี้เช่นกันคือ ปล่อยซอแล้วก็สวัสดีทั้งซอเลยแบบนี้ขอบคุณผู้ชมทั้งซอเลยแบบนี้ก็ไม่ได้ไม่สวยงามนะฮะเพราะว่าซอก็จะโคลงไปโคลงมาบางทีบางคนทำหล่นนะฮะวิธีการเล่นก็คือพอเราบรรเลงเสร็จแล้ว อันนี้จบเพลงนะฮะจบเพลงเลยจบเพลงเราก็เก็บคันชักให้เรียบร้อยเสียก่อนแล้วก็วางซอไว้ทางซ้ายมือเหมือนเดิม นะฮะแล้วเราถึงจะทำการขอบคุณผู้ชมนะฮะด้วยการสวัสดีอย่างนี้จะเป็นภาพที่สวยงามกว่านะฮะอย่าลืมนะฮะว่าเราจะไม่เคารพผู้ชมทั้ง เครื่องแบบนี้เลยทั้งสวัสดีไปทั้งซอแบบนี้เลยอย่างนี้ไม่สวยงามนะฮะถึงแม้ว่าเพลงจะจบแล้วก็ตามนะฮะเราต้องคำนึงถึงความสวยงามแล้วก็มารยาทไทยนะครับเพราะนั้นเราก็เก็บซอเอาคันชักเก็บให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ ทำการขอบคุณผู้ชมแล้วก็จะลุกหรือว่าจะทำอะไรต่อก็ว่ากันตอนนั้นนะครับหรือเราจะถ้าเราวางซอแล้วเรากำลังจะลุกหรือว่าจบแล้วเราจะเก็บ เราเลิกบรรเลงแล้วเราก็เก็บเราก็ถือซอแล้วก็ลุกขึ้นไปได้เลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับไม่ต้องมาเสียเวลาเก็บซออีกครั้งหนึ่งแล้วก็โครงเคงไปโครงเคงมาส่งเสียงหรือว่าซอเรากระแทกลงไปเพราะบางท่านเนี่ย มีซอคุณภาพดีสวยงามนะฮะก็จะทำให้เกิดริ้วรอยจะทำให้เกิด ไม้หรือคันทวนเป็นรอยได้เพราะฉะนั้นก็ต้องรักษา เครื่องดนตรีของเราด้วยจะได้อยู่ใช้ได้นานๆนะครับนี่ก็เป็นการนั่งสีซอนะครับแล้วก็ การนั่งสีซอการวิธีบรรเลงในเบื้องต้นที่ถูกต้องนะครับว่าเวลาเราไปบรรเลงเป็นวงเป็นหมู่หรือแม้กระทั่งเรานั่งเล่นคนเดียวนะครับก็สามารถอนุโลมให้ขัดสมาธิได้นะครับแต่ก็ถ้าจะฝึกเนี่ยก็ฝึกให้เป็นพับเพียบเนี่ยนะครับจะดีที่สุดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาฝึกในแบบปฏิบัติกันต่อว่าลักษณะของเสียงของซอที่ถูกต้องต้องออกมาเป็นยังไงแล้วเสียงที่ไม่พึงประสงค์ของนักสีซออู้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับว่าหลังจากปฏิบัติท่านั่งเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร